밤중 늦게까지 집안일을 보고 나면
ถึงเวลานอน
매일 12시 나
เธอปวดเมื่อยร่างกายมากเพราะไม่เคยทำงานหนักอย่างนี้มาก่อน
가 넘어서 야
ก็ต้องบีบนวดให้กับตัวเอง แล้วก็หลับไปด้วยความอ่อนเพลีย
육체 는 온종일 쑤시고 아파서 잠들 수 없었습니다. 그러나
เธอต้องตื่นเช้า
수 재부 는
หุงหาอาหารไว้ให้คนที่บ้าน
힘들면 사람 처럼 일 어나
แล้วก็รีบออกไปทำไร่
물 한 모 금으로 아침을 대신하고
ส่วนลูกน้อยนั้นเธอคดข้าวใส่ขันเอาฝาปิดไว้
배 약산으로
เมื่อแกตื่นขึ้นมาแล้วหิว ก็ให้ช่วยตัวเอง
자는 아기 머리맡에 두고 간 안타까운 모정. 온 산을 뒤덮은 잡목을 톱으로 잘라내고
ชีวิตจริงในขณะนี้ไม่สามารถจะใช้ความรู้ที่เรียนมาทำมาหากินได้ ก็ต้องจับจอบจับเรื่อยทำงานไปก่อน ถ้าหลงตัวเองว่ามีปริญญาแล้วไม่ทำงาน ก็จะกลายเป็นคนที่ความรู้ท่วมหัว แต่เอาตัวไม่รอด
한편
ด้วยความจำเป็นที่ต้องมีเงินใช้จ่ายในระหว่างที่ยังไม่มีรายได้จากการทำไร่
서울에 올라간 시어머 니는 해서 해 산을 하 며 번 돈을
แม่ผัวก็แยกจากครอบครัวเข้าไปอยู่ในเมือง แล้วขายผักเพื่อเอาเงินส่งให้ครอบครัวได้ใช้จ่าย
곽여인은
สาธารณรัฐเกาหลีหรือเกาหลีใต้มีพื้นที่แคบกว่าประเทศไทยประมาณ 5 เท่า
하루 에 200볼 량을 미리 군 대에서 도 그 일을 가 르쳐 야
หรือขนาดเท่าภาคอีสาน
내려갔습니다.
เป็นภูเขาเสีย3ส่วน เหลือที่ราบเพียง1ส่วน ฉะนั้นกว่าที่เธอจะได้ที่เพาะปลูก ก็ต้องเหน็ดเหนื่อยมากมาย
그러던 어느 날 또 하나의 불운이 곽여인에게 닥쳐왔습니다.
และโชคร้ายก็ยังซ้ำเติมเธอต่อไปอีก
남의 쌍 일을 하던 시아버님이
พ่อผัวล้มป่วยลงอีกคนหนึ่ง
발 병을 들어
เป็นอัมพฤกษ์ เป็นภาระให้เธอต้องพยาบาลให้
불 행과 불운 앞에
นอกจากการปฏิบัติคุณย่าเป็นประจำอยู่แล้ว
사람을 화 해 주 는 곽 여인이었습니다.
เราก็จะได้ข้อคิดว่า คำว่าค่าของคนอยู่ที่ผลของงานนั้น ต้องไม่ใช่ผลงานที่ทำให้กับตัวเองเท่านั้น
시조모 님을 위 해 온갖
เพราะถ้าทำให้กับเฉพาะตัวเองแล้วก็จะกลายเป็นคนคับแคบเห็นแก่ตัว ต้องเป็นผลงานที่ช่วยคนอื่น ยิ่งได้ช่วยคนอื่นมากเท่าไหร่ ยิ่งมีค่ามากเท่านั้น เพราะคนอื่นที่รับความช่วยเหลือต่างหาก จะเป็นคนยกย่องให้คุณค่า ไม่ใช่ยกตัวเอง
시아버님이 앓아눕자 생활은 더욱 어려워졌습니다.
เมื่อลูกโตขึ้นเดินได้ก็พลัดตกหกล้มได้รับบาดเจ็บตามประสาเด็ก เป็นหน้าที่ของแม่อีกเช่นกันที่จะต้องพยาบาลให้ และโดยเฉพาะลูกเธอถือว่าเป็นดวงใจของเธอทีเดียว ก็มีบทกลอนว่าเมื่อล้มกลิ้งใครหนอวิ่งเข้ามาช่วย แล้วปลอบด้วยนิทานกล่อมขวัญให้ พร้อมจูบที่เจ็บชะมัดปัดเป่าไป ผู้นั้นไซที่แท้แม่ฉันเอง
정우기를 태워
จะปล่อยให้ลูกเล่นตามลำพังไม่ได้เสียแล้วเพราะอาจจะเกิดอันตรายถึงชีวิต ก็ต้องแบกออกไปทำไร่ด้วย เธอไม่ยอมขอความช่วยเหลือเพื่อนบ้านเหล่านี้
손 못 대는
เพราะพวกเขาจิตใจยังคับแคบเห็นแก่ตัว
얼 마나 더
จับกลุ่มนินทาเธอด้วยความอิจฉาและหมั่นไส้ว่า แม่ผู้หญิงชาวกรุงเพียงความรู้ถึงขั้นปริญญาอวดจะมาซื่อสัตย์ต่อสามีที่ตายไปแล้วไม่ยอมมีผัวใหม่ทำไร่ไถนาในป่าเขาอย่างนี้มันจะทนไปได้สักกี่น้ำเพราะพวกเธอเองยังทนไม่ค่อยจะไหวเลย และเมื่อถูกดูหมิ่นอย่างนี้เธอก็ไม่ยอมขอความช่วยเหลือผู้อื่น พึ่งตัวเองดีกว่า จากการที่เธอพาลูกไปตากแดดตากฝนในไร่ด้วย ก็ทำให้ลูกตัวร้อนไม่สบาย ไม่มีหมอ ไม่มียา ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร ก็อุ้มลูกไปที่โบสถ์เพื่อหาที่พึ่งทางใจ ลูกปวดหัวตัวร้อนนอนสะอื้น
덩어리 정호기를
แม่ก็ตื่นขึ้นมารักษาให้
하나님에게
ปรนนิบัติพัดพามากกว่าใคร ดังน้ำใสไหลรื่นชื่นชีวา เธอนั่งอุ้มเพื่อปลอบลูกให้หยุดร้องไห้และนอนหลับอยู่จนสว่าง ไออุ่นจากอกของเธอก็ทำให้ลูกนอนหลับ
태워 기도하는
ครั้นถึงตอนเช้าอาการป่วยก็ทุเลาลง
감춘이라고
ก็มีบทกลอนประกอบอีกว่า อุ่นใดๆในล่าที่ว่าอุ่น มิเปรียบคุณแผ่นอกแม่แผ่ปกป้อง สายน้ำใจสายทานถันแม่กันกรอง
눈물을
ผูกจิตของเยาวชนเป็นคนดี เห็นลูกหายป่วยแม่ก็ดีใจมาก สวดมนต์ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่คิดว่าได้ช่วยดลบันดาลให้ลูกหายป่วย อันที่จริงแล้วตัวเธอนั่นแหละเป็นคนสำคัญ เพราะเป็นผู้ที่นั่งอุ้มลูกอยู่จนสว่าง เช้าวันนั้นด้วยความเป็นห่วงงาน
밤새 뜬 눈으로 재운 곽여인은
กลับจากโบสถ์ก็อุ้มลูกออกไปทำไร่ต่อ ลูกที่หายป่วยใหม่ๆก็ร้องไห้งอแงต้องการให้แม่ไปอุ้มเอาใจ ห่วงงานก็ห่วง ห่วงลูกก็ห่วง ที่สุดก็ต้องวางจอบแล้วเดินไปปลอบลูก
우는 정옥이가 안타까워서 곽여인은 흙을 빚어 떡이라고 하며 정옥이를 달랬습니다.
เช็ดน้ำตาแล้ว ก็เอาใบไม้มาห่อดิน สมมุติว่าเป็นขนมที่ลูกอยากจะกินให้ลูกเล่น
잠시 배고픔을 잊고 노는 어린 동시.
ลูกหยุดร้องไห้ แม่ก็เดินโผเพกลับไปทำงานต่อ วันนี้เธอรู้สึกอ่อนเพลียมากเพราะเมื่อคืนเกือบไม่ได้นอนเลย
그러나
แต่เมื่อลูกร้องไห้อีกในคราวนี้เธอก็คิดสมัยว่ามัวแต่นั่งอุ้มลูกก็จะพากันอดตาย
흙떡이 공복을 메워줄 리 없어 곧 불같 이 울어 댔습니 다. 곽여인은
ฉะนั้นการที่ลูกร้องไห้
다려오 는 슬픔을 닥치며
ก็ดีเหมือนกัน
수고라 하고 땅을 밟
เป็นการบริหารปอด วันหนึ่งเธอเข้าไปในตลาด พอผ่านร้านขนม
곽여 인은 장 날에 산나무 를 해다 팔곤 했습
ใจก็คิดถึงลูก ลูกของแม่ยังไม่เคยกินขนมอย่างนี้เลย
니다. 시장 의 떡 목판을 보자
ต้องตัดใจแบ่งเงินซื้อขนมไปฝากลูก
흑떡 을 입에 가져가 던 정옥이 생각이 나서 큰 마음 먹고 밀가루 떡을 샀습니다.
แม้จะทำงานหนักในไร่
곽여인은
เธอก็ยังปรนนิบัติคนที่บ้าน
매 년은 같 이 시조 모 님 과 시아버 님의 병 간원을
อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ด้วยความเต็มใจ
같
ไม่น่าบึ้งน่างอ ใครได้สะใภ้อย่างนี้ก็โชคดีมาก ใครต้องเป็นสะใภ้อย่างนี้โชคร้ายมาก
어느 비 오는 날
วันหนึ่งขณะที่เธอกำลังทำไร่
우리 양 산 밑에 사는 이웃이 들려와
เพื่อนบ้านที่ทำไร่อยู่ใต้ที่ของเธอลงไปก็พาขึ้นมาคุกคามไม่ให้ทำต่อ
나무 를 들 고 산을 파헤 쳐
เพราะเขาเกรงว่าดินและหินจากไร่ของเธอจะถล่มไปทับไร่ของเขาเสียหาย
산사태가 나 면 벅 지를 치 며 괭이를 뺏어 버리고 한바 탕
เพื่อนบ้านเหล่านี้จิตใจยังคับแคบเห็นแก่ตัว
행패 를 부렸습니다.
ไม่สงสาร ไม่เห็นใจ และไม่คิดจะช่วยเหลือเธอบ้างเลย เธอเป็นผู้หญิงตัวคนเดียว เป็นคนหน้าใหม่สำหรับหมู่บ้านนี้ วิธีที่ฉลาดที่สุดก็คือนิ่งเอาไว้
박여인은
แต่เมื่อพวกเขากลับไปแล้ว
끓어오르는 부담을 참고
เธอก็ลุกขึ้นจับจอบทำงานต่อ
다시 신속 쟁의를 시작합니다.
เพราะที่ดินคือชีวิตของทุกคนในครอบครัว
길을 각오한 박여인에게
ไม่มีที่ดิน
는 한이 쯤 통신으로.
ก็ไม่มีชีวิต